อันนี้หนึ่งนิดเดียวนิดเดียวไม่ต้องเยอะ
ใส่นิดนึง
อืม เออน่าเขี่ยให้ทั่วๆอ่าเขี่ยทั่วๆกระทะเลยเอาก็พีเขี่ยเลยเออยังไปยังมา
เอียงเลยเอียงเอียง
เออ เอาแหละ อ่าใส่เลย
อยากเรียนอาหารฝรั่งมากกว่าไม่อยากเรียนอาหารจีน
พอ พอละกิ้งไปกิ้งมา
เอียงเลย
เอาแหละพี่เก่ง <laughs>
นี่อันนี้สวยสุด
เออนี่สวยสุดเลย
บางเชียบเลยอันนี้
อ่ากลับเลย
อ่ากระทะที่สามผ่านไป
เออ
เดี๋ยวสี่ก็มาต่อ
เฮ้ยเอาขึ้นเอากระทะขึ้นก่อนเนี่ยเออ
เออ
วางไว้บนแท่นก็ได้
เพราะมันไหม้ไง
เออวางไว้บนนั้นน่ะเออ
ดีนะมันกว้างดีจังเลยอ่ะ
เออบ้านตาก็อย่างนี้แต่ไม่กว้างเท่านี้
เอ้ยแม่งพับอีกแล้ว
ได้ได้ไม่เป็นไรเข้าไปเลยก็กลับด้านเลย
นิดหน่อยนิดหน่อย
อันนึงเป็นหมื่นกันนะเนี่ยนะ
เออ สามหมื่นกว่าบาท
เดี๋ยว
ใช่
แต่น้องชายมันมีของมือสองอยู่เดี๋ยวไปถามมันได้เท่าไหร่วะ
มีแบบเตาเดียวไหมพี่
เราเดียวไหมไม่ค่อยอ่ะส่วนใหญ่สอง
เตาเตา เตาเดียวก็น้อยไปนะพูดถึงอะ
ส่วนใหญ่มันจะเป็นสองหัว
เออเป็นสองหัว
แล้วเนื้อมันกินจะกินเนื้อที่
อืม
ประมาณหน้ากว้างประมาณเมตรหนึ่งอ่ะหลาหนึ่งกับสองเมตรอ่ะ
อ๋อใช่แต่ของจิ๋วครัวนอกบ้านไง
ได้แล้วพี่ตาขึ้นยัง
จิ๋วมีครัวนอกกับครัวใน
ได้ได้ได้แล้วมันสุกแล้วโอเคแล้วไม่ต้องไหม้
ครัวในลูกสาวไว้ทำอาหาร